สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมีนาคมปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็นไพ่เก้าดาบ ไพ่ใบนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้ท่านมีภาวะเครียดกุ้มใจทำให้นอนไม่หลับนะคะ ชอบคิดแต่เรื่องร้ายๆ ชอบคิดถึงแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ อ่า ถ้าเป็นด้านสุขภาพนะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระวังอาการเจ็บป่วยนะคะ หรือท่านที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคไมเกรนอะไรต่างๆ ระวังนะคะ อย่าเครียดมากนะ ไม่งั้นมันจะโคม่านะคะ ช่วงนี้นะอาจจะมีความทุกข์นิดนึงนะคะ แนะนำนะให้สวดมนต์ยึดมั่นทางธรรมนะคะ รอจนกว่าเหตุการณ์มันจะดี หรือว่าคลี่คลายนะคะ อย่าคิดฟุ้งซ่านนะคะ มันจะมีปัญหาต่อสุขภาพของเรามากๆเลยค่ะ ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัว แล้วก็ใบที่สี่นะคะ เป็นพื้นฐานที่ส่งเสริมดวงจะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ไม้เท้านะคะ พระราชาถือไม้เท้า และสี่ไม้เท้าด้านการงานธุรกิจนะคะ หรือการเรียนนะคะ ช่วงนี้งานสำเร็จนะและสมบูรณ์ไปได้ด้วยดี ผลที่ออกมานะคะ เป็นที่น่าพอใจมากๆนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะหางาน มีความที่แบบว่าหงุดหงิด เพราะว่าอยู่ที่เดิมนะ ช่วงนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะ อยู่ที่เดิมไปก่อน จะมีเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นท้าทายเข้ามาให้ท่านได้แก้ไขและก็ใช้สมองแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวพระราชานะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยเป็นนะ จะประสบความสำเร็จด้านการงานอยู่นะคะ ชาวราศีมังกรนะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ปัญหาทางด้านสุขภาพ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าคิดอย่าเครียด อย่าวิตกกังวลนะคะ ช่วงนี้ ยังไม่ควรลงทุนหรือว่าขยายกิจการนะคะ ทำของเดิมทำงานเก่าที่ค้างไปก่อนนะคะ ต่อให้มีเงินเยอะแยะแค่ไหนนะ เก็บไว้ก่อนนะคะ หรือยังไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจนะคะ รอดูไปก่อนเนาะ เรื่องการงานช่วงนี้อาจจะมีความคิดความเครียดเยอะแยะทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องงาน คือมันเหมือนมีอะไรมาโหมในตัวคุณอะตอนนี้นะคะ มันก็เธอเอ่อมันก็เลยทำให้คุณปวดหัวเอาได้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมังกรนี่น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ใบที่ห้านะคะ เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต เป็นไพ่เงินและหลักทรัพย์ทั้งสองใบนะคะ จะพยากรณ์พร้อมกันเลยนะคะ ด้านการเงินโชคลาภพอมีอยู่บ้างนะคะ จะเยอะจะน้อยขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละบุคคล แต่จะมีเกณฑ์นะคะ ได้ของฝากที่ถูกใจ อาจจะมีสายเปย์หรือเกี่ยวกับของสวยงามของที่มีมูลค่านะคะ ตัวท่านจะได้มาการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มเป็นปึกแผ่นเริ่มเก็บมาได้และถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ด้านการเงิน ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยนะคะ หยิบได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เขาบอกว่าจะพบเพื่อนใหม่กัลยาณมิตรใหม่ที่ดี มีความเข้าใจภายในครอบครัว ที่ไม่เข้าใจกันก็จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง มีความอุดมสมบูรณ์ในด้านการกินนะคะ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าท่านนี่ชอบการกินเป็นพิเศษเลย กินอะไรก็อร่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่เนี่ยมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ ท่านที่ทำธุรกิจด้านของกินหรือว่าขายของชำนะคะ พืชไร่สวนต่างๆ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีหยิบจับอะไรนี่เหมือนจะถูกโฉลกไปหมดเลยนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะ หยิบได้เป็นไพ่หกดาบนะคะ ไพ่หกดาบเขาบอกว่าปัญหาและอุปสรรคเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็เหนื่อยนิดนึงนะคะ พยายามอย่าเครียดเนาะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็จะเหมือนเรือที่ลอยอยู่ในน้ำอย่างที่บอกไป มันไม่สามารถไปล่นเวลาให้มันสั้นขึ้นได้นะคะ ยิ่งท่านดิ้นเท่าไหร่ ปัญหามันยิ่งจะเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่นิ่งๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะ อยู่ในช่วงคิดรอบคอบนะคะ และก็ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านต้องตัดสินใจนะ รอไปก่อนนะคะ ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจ หยิบได้เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้การเงินอ่ะ การเงินค้าขายดีนะคะ เงินหมุนคล่องตัวนะคะ ช่วงนี้ท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องของคนอื่นด้วย สนใจแต่เรื่องทำมาค้าขาย หาเงินในครอบครัวอย่างเดียวนะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่า ช่วงนี้ก็จะมีความคิดหัวการค้าตลอดเวลาเลยนะคะ ก็แต่ระวังนะเรื่อง อ่า การเสี่ยงโชคนะที่เป็นแบบอะไรที่มันเสี่ยงเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะชะลอไปก่อนนะ เสี่ยง เสี่ยงโชคการพนันนะคะ อาจหมดตัวได้นะคะ ใบที่สิบนะ หยิบได้เป็น The Tower นะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกร บอกเลย เหนื่อยและก็หนักนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ได้ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับอิฐหินปูนทรายหรือว่างานก่อสร้างนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะระวังการเดินทาง หรือข้าวของพังเสียหายมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินซ่อมแซมของในบ้านอะไรต่างๆ อันนี้ ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ทำบุญนะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ ทำตัวให้อยู่ในศีลในธรรมนะคะ แล้วก็อย่าไปคิดถึงอะไรที่มันร้ายๆที่มันยังไม่เกิดนะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะ ก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในเดือนมีนาคมนะคะ ด้านการเงินก็เริ่มเป็นปึกแผ่นนะคะ โชคลาภมีบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ มีเกณฑ์ได้ของฝากเป็นของที่มีค่านะ แต่การพนันอย่างที่บอกไปไม่ควรเสี่ยงโชคเยอะ อาจจะถึงขั้นที่แบบเจ๊งไปเลยทีเดียวนะคะ ระวังหมดตัวเรื่องการพนันนะ สำหรับคนที่เล่นการพนันนะคะ การเงินดีแหละ แต่ว่ากลัวแบบเสี่ยง เสี่ยงเยอะแล้วมันก็หมดตัวนะคะ ด้านการงาน เดือนนี้ด้านการงานก็จะ หนักหน่วงนิดนึงนะคะ ก็มันจะสำเร็จนะ แต่มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาแหละ ถือซะว่าช่วงนี้มันเป็นการพิสูจน์นะคะ เป็น แต่ว่าคุณน่ะอย่าไปคิดหรือว่าเครียดอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะ เรื่องความรักนะคะ จะพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดีนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจกันในภายในครอบครัว จะเป็นเดือนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านสุขภาพอ่ะ เดือนนี้ชาวมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรเครียดกลุ้มใจ ท่านที่มีโรคประจำตัวนี่น่า น่ากลัวมาก ทั้งมันมีเหมือนอะไรหลายๆอย่างที่มารุมเร้านะคะ ขอให้ท่านนะ สวดมนต์นะคะ ปฏิบัติธรรม เรื่องการเดินทางต่างๆนะ ถ้าไม่จำเป็นก็งดไปสักระยะหนึ่งนะคะ ข้อควรระวังในเดือนนี้นะคะ ไม่ใช่เดือนที่ตัดสินใจ นะ ยังไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ รอไปก่อนทั้งรวมหุ้นลงทุนทั้งเรื่องงานอะไรต่างๆเนาะ มันติดขัดก็ถือซะว่าเป็นช่วงเวลาที่ให้เราคิดไตร่ตรองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคม ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โชคดีในทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ